สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ มาติดตามนะสถานการณ์นะข้อมูลในสหรัฐสักนิดหนึ่งนะครับนะมาดูบัญชีงบดุลนะครับนะของธนาคารกลางสหรัฐ Fed นะ ว่าได้เพิ่มสูงขึ้นนะครับเป็นประวัติการณ์นะ หกจุดหกสอง ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับนะเนื้อหาข่าวเป็นอย่างไรนะครับมาดูเนื้อหาข่าว กันนะครับ บัญชีงบดุลนะครับของธนาคารกลางสหรัฐนะ Federal Reserve นะได้เพิ่มสูงขึ้นนะเป็นประวัติการณ์นะในสัปดาห์นี้นะครับที่ หกจุดหกสอง ล้านล้านดอลลาร์ ในขณะที่ธนาคารกลางนะได้ใช้อำนาจซื้อนะที่ไร้ขีดจำกัดของพวกเขาเกือบทั้งหมดนะเพื่อที่จะอุ้มพยุงสินทรัพย์ต่างๆเพื่อรักษาการทำหน้าที่ของตลาดต่างๆนะท่ามกลางการตกร่วงอย่างเสรีทางเศรษฐกิจอย่างฉับพลันนะสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดโคโรนาไวรัส นับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะครับ Fed นะได้สลัดทิ้งนะอัตราดอกเบี้ยลงไปที่ศูนย์เริ่มต้นที่จะซื้อพันธบัตรและออกชุดโปรแกรมประวัติศาสตร์นะที่จะรักษาการไหลของสินเชื่อและค้ำจุนความเชื่อมั่นธุรกิจและครัวเรือน บัญชีงบดุลของธนาคารกลางนะณวันพุธที่ผ่านมา เอ่อเพิ่มขึ้นนะราว สองแสน ล้านดอลลาร์จาก หกจุดสี่สอง ล้านล้านดอลลาร์ในอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะ นั่นคือเอ่อได้เพิ่มขึ้นนะจากเพิ่งเพียงแค่ สี่จุดสองเก้า ล้านล้านดอลลาร์ในอาทิตย์แรกนะของเดือนมีนาคม ขณะนี้มันเทียบเท่ากับคร่าวๆนะราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาดเศรษฐกิจสหรัฐ ก่อนจะถูกโจมตีโดยวิกฤต และอย่างแน่นอนที่สุดนะฮะจะเติบโตใหญ่ขึ้นในอาทิตย์ต่อไปข้างหน้า ในขณะที่ Fed รักษาการสะสมสินทรัพย์ต่างๆและเศรษฐกิจหดตัวนะครับ ธนาคารกลางนะยังคงต่อเนื่องที่จะตะครุบฉวยมาของหลักทรัพย์ กระทรวงการคลังนะตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์ และสินทรัพย์อื่นๆตามข้อมูลที่ถูกปล่อยออกมาในวันพฤหัสบดี การถือครองของ Fed ใน Mortgage Backed Security หลักทรัพย์นะที่หนุนด้วยอสังหาริมทรัพย์ เพิ่มขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหกสอง ล้านล้านดอลลาร์ จาก หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ การถือครองพันธบัตรรัฐบาลเพิ่มขึ้นไปที่ สามจุดเก้าหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ จาก สามจุดเจ็ดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ การใช้เส้นทางสภาพคล่องนะเรียกว่า swap line นะแลกเปลี่ยนของธนาคารกลาง Fed ซึ่งอนุญาตให้ธนาคารกลางต่างชาตินะที่จะแลกเปลี่ยนสกุลเงินตราท้องถิ่นของพวกเขา เพื่อเงินดอลลาร์ ได้เพิ่มสูงขึ้นนะไปที่ สี่แสน เก้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ในวันพุธ จาก สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ในอาทิตย์ก่อนหน้านี้ งบดุล เงินให้กู้ยืมนะสำหรับหน้าต่างส่วนลดของเฟด ซึ่งเป็นโปรแกรมการให้กู้ยืมพักพิงสุดท้ายของพวกเขานะร่วงลงไปที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ จากระดับ สามหมื่นหกพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ในอาทิตย์ที่แล้ว เงินให้กู้ยืม กับ การอำนวยความสะดวกนะสินเชื่อกลุ่มผู้แทนชั้นปฐมภูมินะของเฟด ได้ตกลงไปที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จาก สามหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ในอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะ การ ใช้ของการอำนวย ความสะดวกนะสภาพคล่องกองทุนรวมในตลาดการเงินถลายลงไปที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์จากระดับ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ในอาทิตย์ก่อนหน้านี้ การอำนวยความสะดวกนะการจัดการทุนตราสารพาณิชย์ สอง แอล แอล ซี นะซึ่งเป็นพาหนะที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อจุดประสงค์พิเศษ โดยเฟดด้วยการปลูกเงินนะจากพันธบัตรสหรัฐ เพิ่มสูงขึ้นไปที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ จาก เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ในวันที่ สิบห้า เมษายน การอำนวยความสะดวกนั้นเริ่มดำเนินการในอาทิตย์ที่แล้ว รายการใหม่สุดนะที่เกิดปรากฏในบัญชีงบดุลของเฟดคือเงินกู้ยืมนะที่นำเข้ามาจากธนาคารต่างๆที่เข้าร่วมในการบริหารจัดการธุรกิจขนาดเล็กที่เรียกว่าโปรแกรมปกป้องการจ้างงานนะครับ ในเบื้องต้น ออกมาที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ตั้งไว้ที่จะขยายภายใต้ความเหมาะสมใหม่จากสภาคองเกรส ภายหลังจากที่ปริมาณดั้งเดิมได้หมดไปในเวลาน้อยกว่า สอง อาทิตย์ เฟดได้ถือ เพิ่งจะเกินกว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์ของเงินกู้ยืม พี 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 ณ วันพุธ ปริมาณที่แน่นอนที่สุดนะจะเพิ่มขึ้นในอาทิตย์ที่กำลังจะมา เฟด รวมถึงนะได้กล่าวว่าพวกเขาจะประกาศสั้นๆต่อกฎกติกาใหม่ที่จะขยายการเข้าถึงของ พี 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 ให้เหนือกว่าบรรดาธนาคารต่างๆเพื่อที่จะได้กลุ่มสถาบันต่างๆที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นสามารถเข้ามาร่วมกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาข่าวนะที่แปล มาให้ฟังนะครับ ก็คือขณะนี้นะโดยสรุปก็คือธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve เนี่ยนะได้เข้าไปอุ้มนะครับนะพิมพ์เงินสร้างหนี้สินมากมายนะขณะนี้บัญชีงบดุลของเฟดก็ไปถึงประมาณ หกจุด นะ หกสองนะล้าน ล้านดอลลาร์แล้วนะครับนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ จี ดี พี สหรัฐนั่นเอง ซึ่งเราจะมองเห็นว่านะครับ เป็นกระบวนการนะที่เข้าไปซื้อสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรนะครับหรือว่า เอ็ม บี เอส นะ Mortgage Backed Security รวมถึงมีการปล่อยให้กู้ยืมนะบรรดาพานธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะเพื่อปล่อยไปช่วยเหลือนะครับการจ้างงานนะในธุรกิจขนาดเล็กนะที่บรรดาธนาคารเนี่ยนะมารวมเงินให้กู้ยืมกัน เรียกว่า พี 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 นะครับ ก็เรียกว่าแผนปกป้องนะครับนะในการจ้างงานนั่นเองนะซึ่งเราจะเห็นทิศทางนะครับว่าขณะนี้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะได้เข้าไปซื้อสินทรัพย์มากมายเพื่อพยุงตลาดรวมถึงในบ้านเราด้วยนะครับนะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ทำแบบนั้นนะก็เข้าไปพยุงเข้าไปช่วยเรื่องของ หุ้นกู้นะหรือว่าตลาดทุนนะครับเราต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับนะว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุน ArjarnSek เสมอมานะครับ ก็ฟังดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ